ค่ะเล่าให้ฟังเลยลูก
อันนี้เป็นทุเรียนเนื้อเบียดนะคะ ทุเรียนเนื้อเบียดจะเป็นแบบว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้มาก แต่ว่าเสียงอ่ะมันจะเท่าเท่ากับตัวที่ตัวที่เราตัดลงมา
อือฮึ
แต่ว่าไม่ใช่ทุเรียนอ่อนค่ะแต่ว่า
อืม
มาเปิดหน้า YouTube ไว้ก่อนให้มันโหลดเสร็จ
รสชาติมันจะไม่ค่อยหวาน
อืม
ก่อน
ค่ะ เนี่ยดู
ให้มันโหลดเสร็จก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
มาหาโหลด
เออ
ขอดูสีเม็ดก่อน
อะฮะ
เนี่ยค่ะ สีเม็ดไม่อ่อนแน่นอนแก่แก่แต่เป็นเนื้อ
เออ
มามาเปิด
เบียดค่ะ
อะฮะ
เนี่ย
อะไรคะมาเปิดโหลดเปิดเอาไว้
ไม่ใช่อ่อนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อ่อนค่ะ
อืม
โอ้
แต่มันจะไม่หวาน
หรอก
ใช่
มาเปิด
เรียกว่าเนื้อเบียด
รอให้มันเสร็จ
ทุเรียนเนื้อเบียด
เนื้อเบียด
ก่อน
เนื้อเบียด
ใช่
ไม่อ่อนแต่
อืม
ไม่อ่อนแต่ว่าจะไม่หวาน แล้วเนื้อมันเหมือนมันจะเหมือนแบบคล้ายๆว่า
อ่ะเดี๋ยวเอาออก เอาออก
ทั้งสวนก็น่าจะเจออยู่ประมาณ ถ้าตัดมาเป็นตันๆก็อาจจะเจออยู่ประมาณสิบลูกอะไรประมาณเนี้ย
อ
ค่ะอ่ะ
ได้
าๆๆ
เอาไว้ค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้เด็ดมากเลย
ก็ถ้าทั้งสวนเจอแค่ลูกค้าลูกนี้ลูกเดียวก็ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่ง
โชคดีโชคดีมาก นี่แหละค่ะคือ
<laughs> เนี่ย
ดวงของจันทร